เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันนะคะ มาพร้อมกับคุณรัตตินุชรักธรรมค่ะ สวัสดีค่ะคุณรัตตินุชคะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวของการทำงานของสตงนะคะ เราทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการดูแลรักษาเงินแผ่นดิน และสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือการเสริมสร้างให้ทุกๆภาคส่วนนั้น มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลรักษาเงินแผ่นดินกับทรัพย์สินของรัฐด้วย อันนี้เป็นไปตามยุทธศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ซึ่งทางสถาบันพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินนั้นก็มีการเสริมสร้างแล้วก็ผลักดันให้หลายๆภาคส่วนนั้นตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้ มีการสร้างโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งค่ะ ชื่อว่าโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนผ่านหลักสูตร การรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ซึ่งโครงการนี้เป็นยังไงคะคุณรัตตินุช
โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ท่านรองสุทธิพงษ์เนี่ยเป็นคนดูแลอยู่นะคะเพราะว่าอยู่ในความรับผิดชอบของสถาบันพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านสุทธิพงษ์บุญนิธินะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนันประภัสคุณรัตตินุชครับผมสุทธิพงษ์บุญนิธิรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะ ท่านรองคะ ขอทราบที่มาของโครงการนี้มีมานานหรือยังคะ
ครับโครงการรู้รักเงินแผ่นดินนี่นะครับกับสตงมีมีมาย้อนหลังไป สามสี่ ปีแล้วครับแต่ว่ารูปแบบการการเกิดขึ้นของโครงการนี้จะมีวัตถุประสงค์ค่อนข้างแตกต่างกันไปในแต่ละปีนะครับแต่โดยหลักแล้วในยุคปัจจุบันนี้ครับท่านครับตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะปัจจุบันนะครับท่านท่านมีนโยบายที่สำคัญนโยบายหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสและตรวจสอบได้นะครับจึงกำหนดให้มีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในทุกด้านนะครับให้กับประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงรายงานเพื่อให้ประชาชนได้มีความเข้าใจพร้อมทั้งเห็นความสำคัญของการตรวจเงินแผ่นดินและให้เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการช่วยสอดส่องดูแลเงินของแผ่นดินและทรัพย์สินของชาตินะครับเมื่อเป็นนโยบายแล้วท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินก็มากำหนดเป็นยุทธศาสตร์ในเรื่องของการให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาเงินของแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐนะครับเป็นยุทธศาสตร์ของเรานะครับประกอบกับอย่างนี้ครับท่านโครงการนี้เราเรามีมาเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความรู้เกี่ยวกับเงินของแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐแล้วก็ให้มีมีส่วนร่วมเข้ามาสอดส่องดูแล มันก็ไปประจวบกับยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งมีสำนักงานปปช.เป็นเจ้าภาพทางนี้เขาก็ทำงานร่วมกับสตงนะครับเพราะว่าตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญก็อยากให้เราทำงานร่วมกันเราก็มีงบประมาณเรียกงบบูรณาการส่วนหนึ่งมาให้สตงทำโครงการครับเราเลยเริ่มทำโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมภาคประชาชนขึ้นมาใหม่จากเดิมครับโดยเรามีเป้าหมายที่จะดำเนินการออกเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันนะครับกับประชาชนส่วนหนึ่งในปีของปีหกสามที่ผ่านมาโน่นนะครับเราก็เอาเวอร์ชันกับเยาวชนที่เป็นระดับอุดมศึกษานะครับจากมหาลัยทั่วประเทศทั้งหมดสิบห้ามหาลัยสิบเจ็ดรุ่นนะครับมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นทั้งปวง ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มาปีนี้ครับซึ่งดำเนินการไปแล้วเสร็จเนี่ยเราก็เปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนระดับมัธยมปลายเลยครับของโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับโดยเราลงไปที่โรงเรียนห้าโรงเรียนนะครับห้าจังหวัดนะครับห้ารุ่นนะครับ ได้ เป้าหมายในการดำเนินการเรื่องนี้ทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบหก คนซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดครับวัตถุประสงค์ของโครงการ เราสร้างขึ้นเพื่อให้ ประชาชนนะครับในภาคประชาชนย่อยความรู้นะครับเราไม่สามารถเอากฎหมายเอาตัวหนังสือใหญ่ๆไปให้น้องๆไปให้ประชาชนทราบเราเลยจึงย่อยความรู้ให้เขารู้จักรู้จักอะไรครับรู้จักการตรวจเงินแผ่นดินคืออะไรรู้จักบทบาทรู้จักหน้าที่รู้จักอำนาจที่สำคัญของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งสังคมเรียกเราสตงบางทีเรียกเราเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินไปด้วยตัวนี้ฮะเข้าใจว่าเราเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผสมผสานกันไปครับเราก็ต้องไปบอกเขาว่าจริงๆแล้วสตงคืออะไรมีหน้าที่อะไรมีบทบาทอะไรและเงินของแผ่นดินเนี่ยคืออะไรทรัพย์สินของรัฐคืออะไร พอเขารู้จักต้องสร้างความรู้ตระหนักให้เขาครับถึงความสำคัญของการปกป้องดูแลเงินของแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐในฐานะเขาเป็นประชาชนของประเทศนี้ในฐานะเขาเป็นพลเมืองของประเทศนี้ครับแล้วเมื่อรู้ตระหนักเสร็จแล้วก็เราก็จะสร้างให้เขาร่วมรักษาโดยให้มีความเข้าใจว่าแนวทางที่จะมีส่วนร่วมในการดูแลเงินของแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐถูกต้องสร้างสรรค์และเกิดประโยชน์อย่างไรไม่ใช่ไปเป็นการจับผิดแต่ให้ไปเป็นการช่วยส่งเสริมการใช้จ่ายเงินของรัฐให้เกิดประโยชน์ร่วมกันกับผู้ใช้จ่ายเงินนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการและที่มาครับผมครับ
ค่ะท่านรองคะเรามีโครงการมาตั้ง สามสี่ ปีแล้วนะคะแล้วก็มีการให้ความรู้กับประชาชนโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาเยาวชนน่ะนะคะไม่ทราบว่าลักษณะการดำเนินการของโครงการในปัจจุบันในปีหกสี่นะคะเราจะทำอะไรกันบ้างคะ
ครับในปีหกสี่นี่นะครับเราก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วครับโดยเรามีโครงการที่เรียกว่ารู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับในเวอร์ชัน
ค่ะ
Your Space นะครับไปถึงว่าเราให้เยาวชนให้พื้นที่ของเยาวชนนะครับเยาวชนก็คือภาคประชาชนนะครับ เข้ามา เข้ามาเรียนรู้กับเรานะครับรู้ตามวัตถุประสงค์เมื่อกี้นะครับคือรู้ตระหนัก
ค่ะ
รู้จักและรู้รักษาครับ
ค่ะ
เราก็จัดโครงการอย่างนี้ครับท่านครับเราได้ดำเนินการโดยเราให้โรงเรียนคัดเลือกนะครับนักเรียนที่มีความสนใจแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะคัดจากหัวหน้าห้องของโรงเรียนคัดจากนักเรียนที่มีความสนใจคัดจากผู้นำในกลุ่มโรงเรียนเพราะเราจะต้องสอนคนความเป็นผู้นำของน้องๆพวกนี้ที่เขาอยากรู้เช่นหัวหน้าชั้นเช่นเจ้าหน้าที่กรรมการโรงเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้ามาไงครับเข้ามาโรงเรียนละโดยเป้าหมายหนึ่งร้อยคนสองร้อยคนตามที่เรามีเป้าหมายครับเราไปดำเนินการที่จังหวัดตรังที่โรงเรียนวิเชียรมาตุนะครับไปที่ระยองที่โรงเรียนมาบตาพุธพันพิทยาคารนะครับเราไปที่ราชสีมาครับวิทยาลัยที่นครราชสีมาเราไปที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เราไปที่เพชรบูรณ์ที่โรงเรียนโรงเรียนเพชรพิทยาคมไปทำไมครับไปสอนสอนให้น้องๆเรียนเหล่านั้นรู้ว่าสตงคืออะไรง่ายๆทำเป็นคลิปทำเป็นการเล่นเกมในการสอนทำเป็นเรื่องการมีส่วนร่วมผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็สมาร์ทโฟนที่น้องมีนะครับ
ค่ะ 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 อืม
ค่ะ
ค่ะ
สร้างความตระหนักอะไรคือเงินของแผ่นดินอะไรคือทรัพย์สินของรัฐก็ออกมาในรูปแบบของการเล่นเกมว่าอะไรใช่ไม่ใช่ซึ่งเราย่อยจากสิ่งที่เราจะไปพูดคุยเป็นอาจารย์สอนเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ท้ายสุดสุดท้ายครับสร้างว่าการมีส่วนร่วมของเขาคืออะไรควรทำอะไรแล้วสิ่งสุดท้ายคือให้น้องแต่ละกลุ่มแบ่งกลุ่มกันเป็นสิบกลุ่มเพื่อกำหนดนี้ครับกำหนดเป็นสิ่งที่เราทำก็คือว่าให้อะไรครึ่งวันตอนท้ายเนี่ยครับเป็น Your Space Startup Challenge คืออะไรครับเราลองให้เขาลองคิดโครงการที่จะตอบสนองกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับที่เป็น เอส ดี จี ของ ยู เอ็น นะครับให้น้องลองคิดดูสิครับว่าถ้าน้องเป็นเยาวชนเนี่ยน้องจะทำโครงการอะไรสักโครงการหนึ่งที่มันจะตอบสนองในชุมชนในโรงเรียนของน้องซึ่งมันเกิดขึ้นได้จริงท่านเชื่อไหมครับว่าเด็กสิบกลุ่มคิดได้สิบเรื่องแล้วเราก็คัดเรื่องที่เด่นๆโรงเรียนละสามเรื่องขึ้นมา
ค่ะ อืม
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กเขาคิดได้มีโรงเรียนหนึ่งเขาบอกเขาไปศึกษาว่าขนนกคือขนเป็ดเนี่ยมันสกัดออกมาแล้วเนี่ยมันมีตัว ดี เอ็น เอ ตัวหนึ่งเหมือนเล็บเราเนี่ยมันเป็นโปรตีน
ค่ะ
ถ้าเราสกัดขนสัตว์พวกนี้ออกมาเป็นสารเคมีที่เป็นโปรตีนที่ทานได้นะครับเขาบอกเอาสารเคมีเหล่านี้มาผสมกับแป้งเรายังสามารถทำแฮมเบอร์เกอร์จากขนเป็ดได้ในสภาวะที่ถ้าโลกต้องการอาหารถ้าโควิดมาคนออกไปไหนไม่ได้ก็มีแป้งมีเขาเรียกมีเอนไซม์ตัวนี้ผสมกันก็สามารถเป็นอาหารอย่างหนึ่งขึ้นมาได้นี่คือความคิดของเด็กนะครับเขาค้นหาข้อมูลที่เขาว่าเนี่ยครับมานำเสนอได้ด้วยว่ามีอยู่จริง
ค่ะ
คือสิ่งนี้เนี่ยผมภาคภูมิใจกับโรงเรียนที่ผมได้กล่าวมานะครับบางโรงเรียนที่อยู่ทางใต้อย่างวิเชียรมาตุจังหวัดตรังเนี่ยครับท่าน เขาอยากคิดทำท่อระบายน้ำอัตโนมัติแต่วัตถุดิบที่ทำต้องทำจากยางพาราในเขตพื้นที่บ้านเขานะครับเพื่อปัญหาลดน้ำท่วมน้ำขังเวลาที่ฝนตก บางที่ก็ต้องการพื้นที่ให้สำหรับเด็กนักเรียนเพศที่สามทั้งหมดอยู่ในสิบเจ็ดหลักการหมดเลยครับแล้วก็อย่างโรงเรียนที่มาบตาพุดเนี่ยครับที่จังหวัดระยองนี่ครับ ก็บอกทำไมโรงเรียนไม่เก็บขยะกันก็บอกที่ไม่เก็บขยะเขามาศึกษาว่าเพราะเด็กนักเรียนไม่อยากมือเปื้อนก็บอกงั้นเขาทำนวัตกรรมจากปากกาเก็บขยะ แล้วเขาก็มานำเสนอ
อืม
เขาบอกว่าปัญหาของการเล่าเรียนมันเกิดปัญหาความยากจนเขาบอกเขาน่าจะมีสตาร์ทอัพเรื่องแอปพลิเคชันแก้ปัญหาความยากจนในครัวเรือนในเขตพื้นที่ของเขาเมื่อจนก็เจ็บเมื่อเจ็บก็โง่คือไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนเพราะจนเพราะสาธารณสุขไม่ดีเขาบอกให้ยืนเฉยๆก็บอกโครงการถ้าจะผอมยืนเฉยๆมันก็ผอมคือโครงการด้านสุขภาพก็คือปัญหาเขาอยากทำแอปพลิเคชันเพื่อลดความอ้วนให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนเขา
ค่ะ
อันนี้ครับนี่คือจากน้องๆที่เขาคิดในเวลาแค่หนึ่งหรือสองชั่วโมงแล้วนำมานำเสนอ
อืมค่ะ
โรงเรียนเพชรวิทยาคมที่เพชรบูรณ์เขาต้องการทำ ป้องกันไฟป่าจากแท้งแครอทเขาต้องการรณรงค์อนุรักษ์การปลูกต้นไม้นะครับ ทำแนวกันไฟ โครงการหาบ้านให้หนูนะครับซึ่งหรือว่าให้สัตว์จรจัด หนูของเขาก็คือเขาเห็นปัญหาเรื่องสัตว์จรจัดทำไมไม่มีโครงการหาบ้านอยู่โครงการเหล่านี้มันไปตอบสนองถึงเรื่องโครงการที่โรคที่มาจากสัตว์จรจัดเช่นโรคพิษสุนัขบ้าได้ด้วยเขาต้องการยกระดับการศึกษาจากการค้นหาตัวเองเพื่อให้เขาได้มีโอกาสเป็นอาสาสมัครช่วยดูแลกิจกรรมเวลาว่างด้านภาษาอังกฤษอันนี้คือโครงการน้องๆที่เสนอขึ้นมาโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ต้องการสร้างนวัตกรรมปลูกถ่ายอวัยวะเทียม เพื่อช่วยเหลือคนพิการนะครับ โครงการปลอดขยะกินขยะโครงการสำรวจขยะที่เยอะทิ้งไม่พอเขาจะจัดการอย่างไร แล้วก็โครงการ ศึกษาค่าฉัน คือคือโครงการต้องการแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยการลดอัตราธรรมเนียมการสอบต่างๆ
อืม
โครงการทั้งหมดพวกเราได้จัดเก็บเป็นคลิปวิดีโอจัดเก็บเอกสารกลับคืนมาเพื่อจะ จับผลักดันส่งเสริมให้โรงเรียนเหล่านั้นนะครับลองให้โอกาสเด็กเหล่านี้สร้างโครงการและโรงเรียนราชสีมาเลยครับ แฮมเบอร์เกอร์ขนไก่ที่ผมอธิบายฟังโครงการรักน้ำรักป่ารักระบบนิเวศในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนความปกติของเขาให้เป็นความไม่ปกติ คือเป็นโครงการที่ คนที่ชอบทิ้งขยะ เนี่ยครับเป็นโครงการที่ก็เห็นว่าเรื่องที่ปกติไม่ถูกต้องนั้นต้องต่อยอดด้วยโครงการพระราชดำริเพื่อจะแก้ไขปัญหาให้มันเกิดขึ้นมาได้และสุดท้ายโครงการเท่าเทียมทางเพศเนี่ยที่ผมไปเนี่ยมีอย่างน้อยสามโรงเรียนเราต้องเห็นน้องๆทุกวันนี้เพศที่สามเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
การที่เขาถูกรังแกทำไมเขาต้องมีพื้นที่ให้เขาอยู่เห็นไหมครับเรามีโครงการดีๆกว่าห้าสิบโครงการแต่เราคัดมาได้สิบห้าโครงการซึ่งเราจะต้องอยากจะผลักดันให้โรงเรียนเหล่านี้ต่อยอดให้น้องทำอันนี้คือผลผลิตที่เราเข้าไปพบแล้วก็เห็นว่าเยาวชนของเราทำอะไรมากกว่าที่เราคิดครับ
อืมค่ะท่านรองคะเนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัดยังมีอีกประมาณสัก
ครับ
ห้าหก นาทีนะคะพอจะบอกประโยชน์ที่เราจะได้รับจากโครงการนี้ไหมคะนอกเหนือจากนวัตกรรมที่เด็กๆได้สร้างสรรค์ออกมาฟังแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่สนุกสนานที่ทางสตงสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะมันทำให้รู้สึกว่าไม่ไม่เกิดความตึงเครียดในเรื่องราวตรงนี้นอกจากประโยชน์ที่จะได้รับแล้วขอทราบแนวทางในอนาคตด้วยค่ะท่านรองคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะสรุปสองข้อนี้ในห้านาทีนะครับจริงๆเป้าหมายของเราในการทำครั้งนี้คือเราต้องการให้เยาวชนเข้าใจและมีส่วนร่วมในการรู้รักเงินแผ่นดินและรักษาทรัพย์สินของรัฐเข้ามีส่วนร่วมอย่างไรนะครับแค่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ทำร้ายโต๊ะนักเรียนที่เขาอยู่แค่ดูแลทรัพย์สินโรงเรียนของเขาปิดไฟเปิดแอร์ทำความสะอาดสิ่งเหล่านี้เขากำลังรักษาทรัพย์สินของเขาอยู่โดยที่เขาไม่รู้ตัวเราบอกความรู้เขามากขึ้นเขาสร้างความตระหนักว่าเขาควรจะช่วยดูแลทรัพย์สินแล้วก็สิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์อย่างไรแล้วเขามีแนวคิดที่จะต่อต้านอย่างนี้หรือจะบอกในสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นในฐานะก็เป็นเยาวชนในหมู่บ้านเรื่องนี้ได้อย่างไรสิ่งเหล่านี้ครับที่เราได้ปลูกฝังเขาไปในหนึ่งวันผลตอบรับในการที่เราทำทดสอบก่อนทดสอบหลังก็บอกให้เห็นว่าเขาเข้าใจและเขาเห็นแนวทางและสิ่งสิ่งต่อมาก็คือว่าแล้วแนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไรแน่นอนครับสิ่งที่ผมบอกไปการให้ความรู้กับเด็กมหาลัยก็เป็นความรู้จะห้าพัน สามพันมันก็จบแค่นั้นถ้าถ้าเขาไม่ไปต่อยอดให้กับคนอื่นนะครับเด็กเยาวชนก็เหมือนกันนะครับวันนี้เรามีเวลามีงบประมาณให้ทำได้แค่แปดร้อยคนทำเสร็จผมก็เชื่อว่าคนแปดร้อยคนนี้ฮะสักห้าเปอร์เซ็นต์สักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขาตระหนักรู้ขึ้นมามันก็เกิดประโยชน์แต่เรามองว่ามันยังไม่ยั่งยืนโครงการต่อไปที่เราจะพัฒนาในอนาคตก็คือว่าเราจะจับมือกับคุณครูในโรงเรียนนี่แหละครับอาจจะเป็นคุณครูวิชาสังคมทุกโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษานี่แหละครับเข้ามาเรียนรู้มาให้รู้จักรู้ตระหนักและร่วมรักษาเกี่ยวกับเงินของแผ่นดิน แล้วให้เขากลับไปนะครับไปเป็นครูของแผ่นดินเรื่องนี้คือเขาสอนวิชาสังคมก็ให้เขาเสริมแล้วก็ให้ความรู้ด้านเรื่องรู้รักเงินแผ่นดินให้กับเด็กนักเรียนของเขาทุกรุ่นที่เข้ามาเรียนกับเขาอย่างนี้เราถือว่าเราลงทุนครั้งเดียว เขาก็จะสอนได้ตลอดแล้วเราก็นำอาจารย์เข้ามาอบรมและอัปเกรด up version ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปทุกโรงเรียนในประเทศไทยเราก็เชื่อว่าเราจะมีครูผู้ที่ได้ปลูกฝังให้เด็กนักเรียนได้เข้าใจให้รู้จักรู้ตระหนักและร่วมรักษาเงินของแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐในอนาคตต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ท่านสุทธิพงษ์บุญนิธินะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะและเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการอธิบายถึงโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนผ่านหลักสูตรการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงโดยท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคุณสุทธิพงษ์บุญนิธินะคะ เราก็ได้ทราบที่มาของโครงการนะคะ รวมไปถึงลักษณะของการดำเนินงานโครงการที่เน้นในกลุ่มของนิสิตเยาวชนนะคะ เพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการรู้ตระหนักรู้จักและก็ร่วมรักษานะคะ ซึ่งก็เป็นการพัฒนายั่งยืนภายใต้แนวคิดของ ยู เอ็น ต่อไปในอนาคตเราก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของคุณครูเพื่อเป็นการต่อยอดทั้งคุณครูแล้วก็นักศึกษาให้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยเน้นกลุ่มของคุณครูสายสังคมศาสตร์ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เรามาลองรับฟังในกลุ่มของเป้าหมายที่เราได้มีโอกาสทำโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลรักษาเงินแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐนะคะ ว่าเมื่อเขาร่วมโครงการไปแล้ว เขารู้สึกยังไงและเขาได้อะไรจากโครงการมารับฟังเสียงของผู้เข้าร่วมโครงการนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายนนทพัฒน์ บัวสวัสดิ์นะครับ มาจากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ จะมาพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อโครงการของสตงนะครับ ที่มาจัดในโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ ผมถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่สนุกนะครับ บันเทิงมากเลย แล้วก็ได้รับรู้อะไรหลายๆอย่างที่ที่แบบว่าเด็กเด็กม หก คนนึงเนี่ย <laughs> หลายๆคนอาจจะไม่รู้ถึงว่าการการรักษาเงินแผ่นดินเนี่ยเป็นยังไง ก็มีการมาให้ความรู้ความเข้าใจหลายๆด้านนะครับ ก็คือ ง่ายๆว่าใครที่ไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อนมาในกิจกรรมนี้ก็จะสนุกได้นะครับ มันไม่ใช่ว่ามาแนะแนวแล้วจะมีความจะเป็นความน่าเบื่อเป็นอะไรเหมือนที่ทุกกิจกรรมทุกโครงการอื่นจะเป็นนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะแบบว่าถึงจะแนะนำเรื่องเงินแผ่นดินเนี่ย แต่เราก็ได้รับความรู้ในด้านอื่นๆประกอบไปด้วย อย่างเช่นแบบว่าการรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น การกล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็อีกหลายๆด้านเลย ก็คือกิจกรรมเดียวเนี่ยคุ้มมากเลยนะครับ ในส่วนของสิ่งที่ได้รับอื่นๆนะครับ ทำให้เราได้รู้จักนะครับ อ่า รู้จักกับสตงนะครับ ความหมายของสตง รู้จักถึงการรักษาเงินแผ่นดินการรักษาสินทรัพย์ของสาธารณะนะครับได้รู้เยอะมากแล้วก็ได้ตระหนักถึงปัญหานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินแผ่นดินทำไมเราถึงต้องช่วยกันรักษาอยากจะให้จัดโครงการนี้ต่อไปนะครับทั้งในโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมแล้วก็ในโรงเรียนรอบนอกอื่นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อาจจะให้แบบว่าเพิ่มกิจกรรมนู่นนี่นั่นอีกเล็กน้อยนะครับอาจจะมีการทำเกียรติบัตรให้คนที่เข้าร่วมโครงการนะครับให้เขาแบบว่าเพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างนะพอมีกิจพอมีเกียรติบัตรแล้วเด็กก็จะอาจจะเอาไปใส่พอร์ตเอาไปอะไรได้อย่างนี้นะครับผมครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากบอกกับสตงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริตาชุตินันท์ค่ะ มาจากโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร จังหวัดระยองค่ะ ความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับการอบรมรู้รักษาเงินแผ่นดินนะคะ ก็คือประทับใจในการให้ความรู้ของวิทยากรมากค่ะ ก็คือเป็นค่ายที่ได้ทั้งความรู้ควบคู่ไปกับความสนุกนะคะ สิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือได้รู้จักเกี่ยวกับเงินของแผ่นดิน ได้รู้ว่าสตงเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าเราควรตระหนักว่าเราควรรักษาเงินแผ่นดินนะคะ เพราะว่าเงินพวกนี้เป็นเงินที่มาจากประชาชน เป็นเงินที่มาจากภาษีของประชาชน เรารักษาเงินของแผ่นดินได้ก็คือเราสามารถร่วมกันรักษาสิ่งของที่เป็นสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นถนนสะพานหรือแม้กระทั่งแทงน้ำที่เป็นของชุมชนนะคะ เราสามารถร่วมกันรักษาตรงนี้ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจนพัฒน์จิตคอนบุรีครับ อยู่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมาครับ ได้เข้าร่วมโครงการรู้รักเงินแผ่นดินของสตงนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะน่าเบื่อกว่านี้ <laughs> คือคือแบบว่าเราคิดว่าเป็นการอบรมที่แบบไปนั่งฟังเฉยๆ คงไม่มีอะไรให้ทำไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นนะครับ แต่พอได้เข้าไปแล้วเออมันก็สนุกดี มีกิจกรรมให้เล่น มีของแจก มีกระเป๋า มีขนมที่แจกครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าสตงมีหน้าที่อะไรบ้าง เป็นองค์กรที่คอยตรวจสอบเงินของโครงการภาครัฐ คือเหมือนเราช่วยคลายข้อสงสัยให้เราได้ว่าเออเงินที่เราเสียไปแล้วที่เขาเอาไปพูดกันต่างๆนานาว่าเอาไปทำกันอย่างนั้นอย่างนี้ครับว่าเออมันมีความโปร่งใสอะไรยังไงก็ทำให้รู้ว่าเออมันก็ยังมีหน่วยงานที่สามารถตรวจสอบได้ว่าเงินทั้งหมดเออเขาไปทำอะไรบ้าง แล้วก็มีประโยชน์ต่อองค์กรนั้นยังไงครับผมอยากให้มาจัดอีกรู้สึกสนุกดีครับ แล้วก็เข้าใจง่ายครับแล้วก็แบบไขข้อสงสัยมาแบบคอยให้ความกระจ่างกับคนรุ่นใหม่ว่ามีบทบาทหน้าที่ยังไงอะไรยังไงครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลส่วนนี้ไปไปบอกคนอื่นได้ว่าเออเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้นะคนอื่นจะได้แบบเข้าใจแล้วก็จะได้ไม่ไปพูดกันผิดๆนะครับผม
ชื่อนางสาวพันธิรามนยง อยู่โรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรังค่ะ ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมการอบรมกับสตงก็คือเราเรารู้สึกดีใจเพราะว่าเราก็ได้ยินชื่อนี้มาว่าเออการตรวจเงินแผ่นดินแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนสำนักงานไหนพอแบบได้เข้าอบรมก็เลยรู้ว่าอ๋อเนี่ยนะก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็คือเป็นคนที่ตรวจเงินแผ่นดินนะค่ะก็จริงๆรู้สึกดีใจว่ามันก็เหมือนการได้รับความรู้ใหม่ๆเข้ามาความรู้ที่ได้เลยคือเราได้รู้ว่าสตงตรวจสอบอะไรบ้างเขาทำงานยังไง เขาทำงานเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันมันเป็นกิจกรรมที่สนุกไม่ได้ให้แค่ความรู้เกี่ยวกับว่านี่นะทำหน้าที่อย่างนี้นะมันให้ความรู้ที่แบบเราได้สร้างมิตรภาพภายในกลุ่ม ของเพื่อนๆต่างห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็กิจกรรมมันนั้นหนูค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่ามันเหมือนการให้แบบเราต้องแยกกลุ่มใช่ไหมคะก็ได้รู้ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาเสนอโครงการอะไรเหมือนกลุ่มหนูหนูเลือกเป็นธนาคารขยะค่ะก็คือให้คนในชุมชนเนี่ยเอาขยะมาแลกเป็นเงินมาแลกเป็นแต้มเนี่ยแหละค่ะก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันถ้าถ้าสมมุติเราได้ทำจริงๆเออมันก็ทำให้ชุมชนเราก็พัฒนาทำให้คนในชุมชนก็มีรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
คุณรัตตินุชคะถือว่าเป็นโครงการที่แต่ละคนก็รู้สึกภูมิใจกับการเข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับโครงการดีๆที่ท่านรองสุทธิพงศ์บุญนิธิได้สร้างสรรค์ตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับโครงการนี้เราก็หวังว่าจะมีโอกาสได้นำเสนอในมุมอื่นๆเวลาที่ออกพื้นที่ในครั้งต่อๆไป
ค่ะ ในครั้งต่อๆไปเราจะได้นำเอาผลตอบรับของเด็กๆนะคะ นักเรียนนิสิตนักศึกษาในโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลรักษาเงินแผ่นดินและทรัพย์สินของรัฐ มาบอกให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังในรายการด้วยค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เรานำเสนอกันกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ประจำค่ำคืนนี้นะคะเราจะทิ้งท้ายด้วยช่องทางในการติดต่อกับสตง.กันสักนิดค่ะ
ค่ะ ติดตามได้นะคะ ติดตามย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และทางช่องทาง YouTube ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ค่ะคุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำนะคะวันพฤหัสบดีช่วงเวลา สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมงค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะคุณรัตตินุชรักธรรมและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ